สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศฝนตกหนักเมื่อคืนนี่อยู่บ้านโนนสูงพี่น้อง อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ เคยใหม่เห็ดเลยพี่น้อง แฟนน้องอันหนึ่ง ข่าวฮะบอน โอ้ย รถไทยสิดีดมันตกคันแท้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ไป คือมืดแท้
สบายดีพี่น้อง
บ่เห็นเฮ้ยเอาใหม่มืด เนี่ยมา มืดมืดเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
มันก็มืดแท้เนาะมันตอบแสงบ่จากมาทางนี้จังแจ้ง ตกก้ารอบสุดท้ายพี่น้อง พ่อบ่พ่อกับแม่นยาแล้วป่ะนี่ รอบสุดท้ายแล้วสองสี่ สองสี่หกตาเหมือนเอาหกตารอบสุดท้าย พ่อบ่พ่อกับแม่นยุด แฟนน้องอันนี้ โอ้ยเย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 ยน้อมน้อมน้อม มันก็เป็นคู่แล้วน้อมเอ้ย มันก็เป็นคู่แล้ว คาดมันไปขางเดียวเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เอาการอบสุดท้ายแล้วได้พี่น้องพ่อบ่พ่อกับแม่นยาแล้ว รอบสุดท้าย ฝนตกหนักที่บ้านโนนสูง เขาน้องเอิญก็มาตกอยู่พี่พี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นนะบ่มีน้ำเพิ่นว่า บ่มีฝน บ้านเฮาฝนตกหนัก เนาะมันคือเป็นคู่อยู่อะนะ สามเคย สอยกัน บอกใครลงเองว่ะ บรรยากาศอบอ้าวเป็นตาฝนสิมาเหาะก้าแท้พี่น้อง บัดยามลกลกง่ายง่ายได้น้อง เฮ้อมันบ่ได้โปรดได้ โอ้ยปีแล้วนี่ลกยากบ่ลีก จนบ่มีฮอดขี้ดินติดหาก พอแล้วเฮ้ยเอ้ย เฮ็ดงามหลาย ลบไปลบมาอยู่พี่น้องเอ้ย โพดโพ
ก็มืดใช่ปะ
เอาเสียงขึ้นแล้ว
แคทวันกะพี่น้อง
สามตาบ่เฮ้ย
โอ้ใส่แล้วนะจะขาตาเนี่ย
หาตามันก็สบายเทิงพู้นแล้ว
โอ้เข่าบริเซ่เข่าบริเซ่
มาเท่าทามมือเศร้านี่พอบ่ฮู้ซะเท่ากับเมื่ออาบน้ำ
ว่านดีๆในพนผู้น้องอยู่โอ้ย เป็นตาอยู่บนนี้นะ ฮะ ใครอยู่เขายันบ่เลยเรื่องยันบ่ออกนะเดี๋ยวนี้นะ
รีบมันได้เฮ้ยผู้นะ
จักรีบจักยังแหละ
รีบมันมันผู้นั่น
ผู้ ที่เป็นที่นะพูน โอ้ย
เอาแบบทีๆโลดพี่น้อง มันจังลกพอไว้
ตะเกียว
เอาอีกก่อนพี่น้องเอ้ยก็ตาหนึ่งล่ะ แล้วอาบน้ำแล้วแม่อ้ายน่ะ
ตกกะพี่น้องเลย คือสิมือจุดท้ายแล้วพี่น้อง คือสิพ่อแล้วบ้านนะ
โลกแล้วนะนี่ก็ได้
จักล่ำจักหยังแหละ
แข่งกันโลดเฮ้ยของเจ้าหวานกับของข่อยหวานนะว่าไพ่สิโรคม่วนกว่ากัน
เบิ่งดูทางหลังน่ะกองอยู่ในตีนมันกว่าโห
จุกแล้วก็ได้เนาะ
ท่านผู้ชมทำไมมันกลับหลัง
ว่านปลาตั้งแต่หลังคุณมา
เอาไปทางไหนเนี่ยนี่บอ พี่น้องครั้งแรกของน้องแคท
โอ้โหผู้ว่าคนแค่นี้ได้มีบทสัมภาษณ์เด้อ
<laughs>
นั่นแหละ
แล้วแต่เธอแล้วเธอสิลกเองเธอ <laughs> มันที่โหดไหม
บ้านหูหอยกับที่แค่
โอ้ยแค่เทศ
เดี๋ยวว่านเขาขั้นเลยเด้อบนเขาไปจะตกได้ขั้น
ข้าว
เออ
เขาเลยหู
โอ้โหล่องอยู่
เขาก็ลง
<laughs> ยังเห็นเขาเม็ดเข่าผู้น้องอยู่พู
เขารีบเฮ้ยผู้นั่น
โห
พี่น้องถึงค่ายและยาแล้วพี่น้องเอ้ย
ปานวัน ปานวันนี้เห็ดลิ้น เอามันออกพู้นแล้วบ่าน่ะ
โอ้ยกระป๋าปล่อยละหวานดีๆหนึ่ง
เอ อ ว่ามันออกพู้นแล้วถาเบิ่งว่านี่
บ่ผ่านพี่น้องเขาอ่ะบ่ผ่านเขาสิเฮ็ดเองเขาอ่ะ
บ่ได้รีบจักดี้แล้วนี่
ฮะ
บ่ได้รีบจักดี้แหละ
บ่ผ่านพี่น้องเขาบอกว่าบ่ผ่าน หวานก้ารอบสุดท้าย รอบท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดสุดท้าย ปุ่นทำแม่กับมือขัดหลัง
สบายดีพี่น้องซื้อขวด
เจตะวัน
สวัสดีพี่น้อง
ขวดนี่ขวดกิโลได้
เจตะวันแกมาโผล่ทำไมที่บ้านฉัน
มาตกกะพี่น้อง
อ้าวบ้านเธอไม่มีน้ำบ่
บ่มีนะคนบ่มี
สบายดีพี่น้องมีหน้าตะบ้านโนนสูง
บ้านโนนสูงนะพ้นตกแห้งโพดโพพี่น้องเอ้ย
น้ำยังไรกระตะพี่น้องยังบ่เบิด ค่ะค่ะสภาพวกพี่เล็ก ผู้ใดพวกพี่เล็ก ต้นนาเฮือนอีบุ
ผ้าผ่านผ้าผ้าผ่าต้นไม้ต้นนาเฮือนแม่น้องอาเต้ไฟกระดับพี่น้องเอ้ยไฟอยู่บ้านเฮาดับบ่จักเนาะ
เฮือนเฮาน่ะไพ่บ่ได้รับได้พี่น้อง
บ่แลหักอยู่บ้านนะนะแม่เฮาสิเมื่ออาบน้ำอยู่บ้านผู้ใดนี่เครื่องเฮาก็บ่ได้เอาออกมา
กระท่อมน้อยเฮาน่ะไพ่บ่รับกระท่อมน้อยเฮาน่ะ
ไปอาบน้ำกับข้าวไปนะแม่
ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปหนาอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน
บ้านต่อแล้วแม่ไผ่
สบายดี เฮ้ยประวานเฮ้ยมันสิบ่จมมันสิบ่ออกเฮ้ยเบาไข่
เก้าหั่นแหละ
ค่อยสิไปปักซอง
อีอันนี้ก็ได้